สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone วันนี้เสียงชัดไหมคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตให้ฟังว่าวันนี้เราได้ติดต่อเอเจนซี่ที่เมืองไทยในยังไงนะคะ เขาขอเอกสารอะไรมาเพิ่มเติม ในระหว่างที่เรากำลังจะขอปรับสถานะยื่นกรีนการ์ดนะคะ เอกสารที่เราส่งไปให้เขาเมื่อเช้านี้คือตัวนี้ค่ะ I-94 นะคะ เป็นเอกสารที่เราเดินทางมาถึงอเมริกาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ แล้วเรามาในวีซ่าอะไร วีซ่ามันจะหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ อันนี้คือเป็นข้อมูลของเรานะคะ ส่วนตัวเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครมาวีซ่า K1 ก็นับไปจากที่เรามาถึงที่นี่นะคะ 90 วัน เอกสารเราจะหมดอายุนะคะ เพราะฉะนั้นเอกสารตัวนี้เราจะต้องโหลดมาไว้ หลังจากที่เรามาอยู่ที่นี่ภายใน 14 วันเนาะ เราก็สามารถโหลดมาไว้ได้หน้าจอเรา เพื่อเวลาเราจะดำเนินการทำขอปรับสถานะเราต้องใช้นะคะ ตัวนี้อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครไปโหลดช้าหรือว่าลืมหรืออะไรก็ตามบางทีหน้าจอของ USCIS มันจะเคลื่อนไปเพราะคนเข้าออกเยอะนะคะ จะทำให้เราหายากนะคะ อีกเอกสารอีกตัวหนึ่งคือวีซ่าหน้าวีซ่าของเราค่ะ เราก็ Copy ส่งไปให้เขานะคะ ที่เมืองไทยเนาะ หน้าวีซ่ามันต้องใช้อยู่แล้วพาสปอร์ต เรามาวีซ่า K1 ค่ะ วีซ่า K1 คือเขาก็ให้โอกาสเราว่าอยู่ภายใน3เดือนนะคะ เราจะต้องแต่งงาน ถ้าเราแต่งงานแล้วเราก็ต้องส่งตัวใบจดทะเบียนสมรสนะคะ ส่งไปให้เพื่อขอปรับสถานะเหมือนกันนะคะ เพื่อใช้ควบคู่กับใบที่เราจะขอปรับสถานะนะคะ คือตัวนี้ ตัวนี้คือ I-485 ค่ะ เป็นใบ Adjust Status นะคะ อันนี้มีทั้งหมด 18 หน้าเลยนะคะ ภาษาอังกฤษล้วนๆ ถ้าใครทำได้ทำเอง ไม่ยุ่งยากอะไรก็คิดว่าก็ต้องปวดหัวภายใน 2-3 วันนะคะ เพื่อเตรียมเอกสารเนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลานะคะ เราก็จ้างเอเจนซี่ทำ เหมือนกับทางนี้จ้างเอเจนซี่ทำต่อ เพราะเราจ้างทำ K1 เนาะ เรามา K1 เราจ้างเอเจนซี่ทำ พอเรามาทำยื่นขอปรับสถานะที่นี่นะคะ เราก็เลยจ้างต่อค่ะ เพราะว่า เราก็คิดว่าเราจะทำเองอย่างที่บอกเนาะฝรั่งเขาจะไม่มีเวลามาอ่านมาอะไรเพราะเอกสารไม่ใช่มีแค่ชุดเดียวอันนี้คือชุดแรกที่เราจะต้องยื่นไปเนาะแล้วมันก็จะมีชุดI-131 ที่เราขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศในระหว่างที่เรารอกรีนการ์ดนะคะ I-765 ที่เราบอกว่าเราขออนุญาตทำงาน ในระหว่างที่เรารอกรีนการ์ดเช่นกันเพราะว่ากว่ากรีนการ์ดมันจะกลับมาหาเรากว่าเราจะได้สัมภาษณ์ ในช่วงเวลานั้นเราก็สามารถทำอะไรได้อีกเยอะนะคะอันนี้มันคือข้อดีเหมือนกันเนาะแล้วทีนี้ เอกสารความสัมพันธ์ I-130 ของเราก็ต้องมี อย่างเช่นถ้าเราแต่งงานกันจริงเราก็ต้องมีใบทะเบียนอยู่แล้วนะคะ เราทำอะไรร่วมกัน เช่าบ้านหรือว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันมีอะไรยืนยันมีรูปแต่งงานมีรูปไปกินไปเที่ยวที่ไหนอะไรที่มันจะทำให้ดูแน่นหนาเหมือน K1 ที่เราทำมาน่ะ เราก็ส่งไปนะคะ เอกสารของผู้ชายก็มี เอกสารของผู้ชายมันก็จะเป็นแบบว่า tax return ของเขา W2 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ I-864 ก็เป็นเอกสารของเขาโดยตรงเกี่ยวกับของเขาของผู้ชาย มันก็จะเยอะมาก เขาก็จะขอ tax return เหมือนที่เราทำ วีซ่า K1 มาค่ะ tax return ของฝ่ายชาย 3 ปีที่จะ support เราได้นะคะ K1 นี่ เขาคิดว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถ้าเราแต่งงานแล้ว หรือว่าเขา support เราอ่ะภายใน 10 ปีแม้แต่เราจะหย่าเราจะเลิกกันหรืออะไรก็ตามเขาก็จะต้องดูแลเป็นฝ่ายดูแลเราตลอดนะ ภายใน 10 ปีเนี่ย เท่าที่ได้ยินมานะคะมันก็อาจจะดีตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วทีนี้ เสียค่าธรรมเนียมค่ะ เสียค่าธรรมเนียมยื่นเอกสารเนี่ยประมาณ1,225 ดอลนะคะ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เราเสียค่าทำเอกสารนี่ก็ 495 ดอล จ่ายให้คนไทยนะเนาะทำเนาะ นั่นแหละก็เลยเหลือมาเล่าสู่กันฟังอะค่ะว่าเราทำอะไรไปถึงไหนแล้ว นะคะ เดี๋ยวรอฟังว่าเดี๋ยวเขาตีส่งเอกสารกลับมาแล้ว เราจะเก็บไว้ให้ดูว่าเราต้องเซ็นตรงไหนแล้วก็ทำอะไร เผื่อ สาวๆคนไหนนะคะที่กำลังจะมาด้วยวีซ่า K1 หรือว่ากำลังจะปรับสถานะของเราอ่ะ ถ้า ยังมีอะไรกังวลหรืออะไรเนี่ยก็สอบถามมาได้นะคะเราช่วยกันอันนี้ก็ใหม่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเรามีคนช่วยเอเจนซี่ที่จะทำเนาะ เราก็จะถ่ายให้ดูว่าอันไหนเราเซ็นตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะช่วยกันได้เนาะ นั่นแหละค่ะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ <coughs> เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่า ทำไมเรามาวีซ่า K1 แล้วเราทำไมไม่มาวีซ่าแต่งงานเลยนะคะแล้ววีซ่า K1 กับวีซ่าแต่งงาน CR1 นี่ มันแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะว่า ความเร็วความช้าของ K1 กับ CR1 อันไหนเราอยากมาแบบไหนนะคะ เผื่อเป็นการตัดสินใจของสาวๆที่กำลังจะยื่นขอวีซ่าจากเมืองไทยนะคะกำลังคุยกับหนุ่มๆอยากจะมาที่นี่ จะมาวีซ่าอะไรดีนะคะเดี๋ยวมาติดตามค่ะ สาวๆคะ ระหว่างที่กำลังจะตัดสินใจมาที่อเมริกาถ้ามีแฟนเป็นชาวต่างชาติชาวอเมริกันนะคะ ลองมาฟังทางนี้ดูก่อนนะคะว่าวีซ่าที่เราอยากมานี่คือวีซ่าอะไรนะคะ วีซ่า K1 เป็นวีซ่าคู่หมั้นนะคะกับวีซ่า CR1 นะคะเป็นวีซ่าที่เราแต่งงานนะคะ ลองมาฟังดูค่ะว่าอันไหนที่มันตรงประเด็นของเราที่สุดนะคะ วีซ่า K1 นะคะวีซ่าคู่หมั้นคือเราก็ทำเรื่องเนาะ เรารู้จักกับแฟนเรา แล้วก็ก่อนที่เราจะยื่นขอวีซ่านะคะเรา สองฝ่ายจะต้องเคยเจอกันก่อนหนึ่งครั้งนะคะแต่ทางของเรานี่เคยเจอกันแล้วสองครั้งมันก็เลยดูแน่นหนาขึ้นอีกเนาะเพื่อความสบายใจอะค่ะเราก็เลยมาเป็นครั้งที่สอง สำหรับของเรานะคะเจอกันปี19แล้วเราก็ แฟนมาหาเดือนสิงหาปี19ค่ะ แล้วก็พอเขากลับไปก็คุยกันเลยว่าเขาอยากให้เรามา ที่นี่ด้วยวีซ่าอะไร นะคะ ที่มันเร็วที่สุด ไม่รู้เขามั่นใจหรือยังก็ไม่รู้แต่ว่า <laughs> เขาก็ถามว่าจะมาวีซ่าอะไรได้เพราะอเมริกามันไม่ได้ง่ายในการเข้ามาเนาะทีนี้ก็เลยคุยกัน ศึกษากันดูแล้วว่าวีซ่าที่มาเร็วที่สุดคือวีซ่าคู่หมั้นค่ะ วีซ่าคู่หมั้นใช้เวลา 6-8 เดือนในการทำเรื่องเอกสารนะคะแล้วก็มาได้เลย เราก็คิดว่าเป็นแบบนั้น ทีนี้ครั้งที่สองที่เข้ามาเยี่ยมเราก็คือเดือนกุมภานะคะปี 2020 ปี 2020 พอเขากลับไปมาเดือนกุมภาเขากลับไปวันที่ 14 กุมภากลับไปอเมริกาพอดี ก็หลังจากนั้นไม่เท่าไหร่ก็ โควิดมาค่ะการบินการอะไรก็ระงับ เยอะแยะมากมายนะคะ เอกสารที่เรายื่นประมาณปลายปี 19 ยื่นขอวีซ่านะคะทางฝ่ายชายยื่นนะคะ เข้า USCIS กว่า USCIS จะตอบกลับมาเนี่ยก็ใช้เวลาสัก 3 เดือน 4 เดือน ประมาณเดือนมีนาเมษาค่ะเราได้รับ น่าจะ 3 เมษายนนะคะเราได้รับเอกสารมายืนยันว่าตอบกลับมาว่าเคสของเราไปถึงมือUSCIS แล้วเราสามารถดำเนินการต่อในประเทศไทย ต่อไปนี้คือเป็นเรื่องของเราละเป็นของฝ่ายผู้หญิงแล้วนะคะแบบนั้น แต่พอเผอิญมาติดโควิด เราก็ยื่นเรื่องเราก็เตรียมเอกสารโน่นนั่นนี่ อะไรที่มันพอเราจะยื่นเข้าไปได้เราก็ยื่นเข้าไปก่อนแต่ไม่มีผลอะไร ที่ทางนั่นเขาตอบกลับมาเพราะมันอยู่ในช่วงโควิดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นปลายปี 20 นี่แทบจะไม่มีอะไรเลยแต่เราก็เตรียมเอกสารตามปกติที่เราต้องยื่นเข้าไปนะคะ เขาก็จะตอบมาได้ตามออนไลน์แค่นั้นเอง แต่การจองสัมภาษณ์การจอง วันสัมภาษณ์หรืออะไรไม่มีเกิดขึ้นเลยค่ะ คือเราคิดว่าเอกสารเราครบแล้วเราจองไป2ครั้ง โดนยกเลิก2ครั้งค่ะ ครั้งเราจะจองได้แค่3ครั้งครั้งสุดท้ายนี่คือเรารอเลยรอสุดท้ายเลยรออีเมลมาหาเราอย่างเดียว มีช่วงหนึ่งเข้าปี 2021 ละ ยังไม่มีใครบางคนเขาก็ได้เริ่มสัมภาษณ์กันละแต่ของเราก็ยังไม่ได้แต่เราก็ต้องรออีเมลเพราะเราเป็นครั้งที่3รอจนกว่าเราจะได้พอเราได้เสร็จปุ๊บกว่าจะได้นะคะเราต้องกระทู้ไปอีก แบบ ยืนยันไปอีกเนี่ย เราก็เลยได้วันสัมภาษณ์เรานัดวันสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเราก็เลยดำเนินการที่จะไปตรวจร่างกาย ในเดือนกรกฎานะคะเราได้สัมภาษณ์วันที่3สิงหา นั่นแหละค่ะคือเล่าให้ฟังว่ามันติดโควิดมาเลยช้าแต่จริงๆแล้วระหว่าง CR1 กับ K1 นะคะคู่หมั้นกับแต่งงานนี่คือคู่หมั้นจะได้มาเร็วกว่า คือแต่งงานนี่เราจะต้องแต่งงาน ด้วยกันกับแฟนนี่ประมาณ1ปีแล้วทำเรื่องอีกประมาณ1ปีมันก็ประมาณ2ปีค่ะกว่าจะได้มากว่าจะยื่นเรื่องทำมาหากัน แต่ถามว่าข้อดีคือ แต่งงานมาแล้วมาถึงที่นี่ เขาจะปรับสถานะให้เลยนะคะ เราไม่ต้องมาขอกรีนการ์ด เขาก็จะทำปรับสถานะให้เราไปส่งที่บ้านเลย อันนี้คือข้อดีของ การแต่งงาน มาวีซ่าแต่งงานนะคะ แต่ถ้าข้อ เป็นของ K1 วีซ่านะคะวีซ่าคู่หมั้นคือ ก็อย่างที่บอกว่า มาอาจจะได้เร็วกว่า แต่ว่าต้องมาปรับสถานะหลังจากแต่งงาน แต่มันก็ถามว่าเป็นข้อดีอีกไหมคือภายใน 3 เดือนเราต้องแต่งงาน เพราะฉะนั้นใน 3 เดือนเราต้องศึกษาหาดูใจกันก่อนว่าเราจะไปด้วยกันได้ไหมอย่างนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้เราก็กลับไม่ได้เป็นอะไรเหมือนกับเรามาเที่ยวไม่ได้ไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนาะถ้าเหมือนกับถูกลอตเตอรี่ล่ะค่ะ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละ ถ้าไปต่อเราก็แต่งงานแต่งงานเสร็จปุ๊บเราก็ต้องยื่นจด ขอAdjust Status ขอ ปรับเปลี่ยนสถานะนะคะ เป็นแบบนั้น แล้วแต่สาวๆนะคะว่าจะชอบแบบไหน แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเขา ถ้าเป็น K1 มันก็กลั่นกรองให้เรียบร้อยแล้วว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในระดับไหน อาชญากรรมไม่มี สถานะทางการเงินสามารถ support เราได้ มันต้องระดับหนึ่งที่มันผ่านเกณฑ์นะคะ ตามนั้น แต่ว่าถ้าเป็นของวีซ่าแต่งงานก็คือถ้าเราแต่งงานแล้วเราไม่รู้ประวัติของผู้ชาย เราต้องมั่นใจเราถึงแต่งงาน ถ้าเป็นวีซ่าแต่งงานนะคะ เพราะเราจะต้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในการที่แบบว่า ขอเอกสารยื่นวีซ่านั่นคือ มันจะเป็นการกลั่นกรองของ government ให้เราแค่นั้นเอง นะคะ แล้วแต่สาวๆเลยค่ะ ชอบแบบไหน อะไรที่มันตรงประเด็นกับเราก็ทำแบบนั้นเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่กำลังรอปรับสถานะ ก็เหมือนเราเหมือนกัน มีอะไรสอบถามมาได้นะคะ เราบอกแล้วว่าเราจ้าง เอเจนซี่นะคะ เราไม่ได้ทำเอง แต่ว่าเอกสารทุกอย่างเราจะต้อง รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ย จะไม่รู้เลยก็ไม่ได้ เราศึกษาก่อน เพราะว่าตอนแรกเนี่ย เราศึกษาทุกอย่างจริง เพราะเราจะทำเอง นะคะ เราคิดว่าเราจะทำเองพอมาถึงนี้แล้วแค่ยื่นแค่ให้เขาช่วยอ่านภาษาอังกฤษหน่อย แค่นั้นเอง แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ เพราะเขาไม่มีเวลาในการมาอ่าน <laughs> เขาเลยตัดสินใจ จ้างเอเจนซี่คนเดิม นะคะ แต่ใครไม่อยากปวดหัวก็จ้าง นะคะ ใครเสียดายเงินก็คิดว่าโอ้ไม่ต้องมาเสียอะไรตรงนี้ก็ทำเองค่ะทำเองก็สนุกดีท้าทายดีเนาะ แต่ของเราเริ่มที่จะทำเองก็ปวดหัวแล้วค่ะ มีข้อโต้แย้งกันแล้วค่ะ ก็เลย <laughs> จ้างดีที่สุดนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย